ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ห้าเมษายนหกเจ็ดลาวพัฒนาออก สองเจ็ดหก แปดศูนย์สี่ ครับเลขล่างก็ออกหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ถ้าเพิ่นจับเบิดนะครับ คันจับเบิดก็สิเข้าอยู่เด้พี่น้องเห็นบ่ครับแปดเก้าศูนย์สองสามสี่ ครับก็สิเข้าศูนย์สี่เนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์สี่นี่เข้าตรงๆเลยเด้พี่น้อง ถ้าจับเบิดก็สิเป็นเก้าชุดแม่นบ่ครับ แต่พ่อแต้มก็ได้บอกอยู่คำมักศูนย์ก็จับเอาสองศูนย์สองสามศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ นะครับ แต่ปรากฏว่าเข้าศูนย์สี่นะพี่น้องเนาะกันเต็มชุดเก้าชุด แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้าแปดกับเก้าก็มาแปดนะพี่น้องเนาะ แปดนี่ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอาก็ถือว่า เพิ่นเอาเด่นมาจังสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ เอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ ที่แปด ครับชัดเจนว่าพี่น้อง ครับเพิ่นสี่กับห้าพี่น้อง พ่อแต้มเขียนใส่ในชุดวินเพิ่นพี่น้อง ก็จะมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่ครับ ครับชุดวินนะครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นจะเอาแต่สี่ สี่กับห้าได้พี่น้องเนอะ หลักสามไทยสี่มาเก่า สามหกสามเจ็ดสามแปดนะครับ อันนี้เพิ่นจะเอาสี่ สี่หก นะครับ สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ ห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับ กดจับซ้ำนี่พี่น้อง หลักสามไทยสี่มักกระจับเอาได้อพี่น้องเด้อ ครับเน้นสี่หางนี่พี่น้อง ครับ ก็สิมี กันเป่ากันเบิ้ลนี่พี่น้องเด้อ ครับซับนี่ กันเป่ากันเบิ้ลสามหางพี่น้อง ครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่แปดเมษายนสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้านะครับเด้อ ครับแต่ว่าชุดวิ่งเพิ่นสาม สี่ ห้านะครับ จับคู่หก เจ็ด แปดครับลักสามเพิ่นบ่เอาพี่น้องถ้า เอฟ ซี มาเก่านะครับเด้อสาม หก สาม เจ็ด สาม แปดแม่นบ่ครับ แต่เพิ่นให้ซ้ำเพิ่นเอาจับคู่ให้ซ้ำนี่ก็มีสี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปดเน้นสี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า เจ็ด ห้า แปดนะพี่น้อง ครับส่วนกันเบิ้ลกับสาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้าเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกเด้องวดนี้ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม